ชาวเน็ตส่องเหตุที่นักร้องสาวย้อนภาพสมัย Y2K ค่ะ สาวคนนี้คือเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่นนะคะกับล่าสุดไม่พลาดเช่นเดียวกันค่ะ เธอออกมาเผยภาพเป็นกระแส Y2K รับกระแสอีกกี้ fever กันใหญ่เลยแล้วค่ะ งานนี้เธอโพสต์แคปชั่นว่าโยเอาด้วยเธอเป็นอย่างไรกับสาวเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่น จะเป็นสกอยขนาดไหนเนี่ยมาติดตามรับชมกันเลยค่ะ